บรรยากาศยามเย็น พี่นพทานอาหาร หมดแล้วนะคะ มีอะไรมั่ง <laughs> มีแต่จานเปล่าแล้ว เหลือแต่ปู
แกงส้ม ปลาเค็ม
ปลาเค็ม
แล้วก็ผัดเหลียง
ใบเหลียงผัดไข่หมึกผัดน้ำดำ กุ้งทอดกระเทียม
หอยแครง
หอยแครงลวกน้ำจิ้ม แต่ประเด็นคือ รีวิวตอนหมดนะคะ รีวิวตอนเราทานหมดแล้ว เพราะว่าถ่ายไม่ทันหิว บรรยากาศคือดีงามมาก อยากให้เห็นที่พักของเรา ห้องแรกชนินปิดม่านแล้ว แนะนำเลยค่ะ
ความไพรเวท
ความไพรเวท
ป้ารับแค่วันละกรุ๊ป
วันละกรุ๊ปเนาะที่นี่
จบเลยอะ
ที่นี่เจ้าของโฮมสเตย์ที่นี่รับวันละกรุ๊ป